พิยดาพูดอะไรสักเล็กน้อยไหม
ยังไม่อยากพูดอะไร
ทำมานานหรือยังครับทำแบบนี้มานานหรือยัง สงสารเขาไหมที่เขาถูกหลอก
เราเรารู้ไหมว่าน้องเขาอายุสิบสี่เองอะเออเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตรู้สึกสำนึกผิดบ้างไหมตอนเนี้ย ขออนุญาตครับ
รูปนะคะ น้องคะอ่า อย่าเปิดใจหน่อยไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ว่ายังขอไม่ยังไม่อยากให้การตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เบื้องต้นมีส่วนรู้เห็นอะไรไหมครับน้อง
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยว รู้จักรู้ไหมน้อง รู้ไหมว่าน้องเขาอายุน้อยอยู่อ่ะ ตอนตอนที่ติดต่อซื้อขายอะ
ขอโทษทางญาติเขาไหมคะ
พี่ดา
จะฝากอะไรถึงพ่อแม่น้องเขาไหมอ่ะฮะสักนิดไหม
จะจะฝากอะไรถึงครอบครัวเขาไหมคะ ของน้องที่เสียชีวิตอะค่ะ
พ่อแม่ก็ แป๊บนึงนะครับ
พิยดาพูดอะไรสักเล็กน้อยไหม
ยังไม่อยากพูดอะไร
ทำมานานหรือยังครับทำแบบนี้มานานหรือยัง สงสารเขาไหมที่เขาถูกหลอก
เราเรารู้ไหมว่าน้องเขาอายุสิบสี่เองอ่ะเออเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตรู้สึกสำนึกผิดบ้างไหมตอนเนี้ย ขออนุญาตครับ
ยืนยันว่าเกี่ยวข้องไหมครับ
เพราะปกติก็ขายของออนไลน์อยู่แล้วเหรอครับฮะใช่ไหม
อ่าในส่วนนี้ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเราได้หลอกได้คุย
แต่เรื่องเรื่องอื่นๆเดี๋ยว
ขายของออนไลน์มากี่ปีแล้วอะครับ
ไปแล้วเอาไปตามไปหลังเลยหลังเลย
เราเราได้จ้างให้เขาเปิดบัญชีจริงไหมครับ ได้มีการบอกใครให้เปิดบัญชีไหม
อ่าอ่าโค้งโค้ง
ได้เปิดบัญชีไหม เกี่ยวไหม
ของออนไลน์นี่ขายมานานหรือยัง
ขายมากี่ปีแล้วครับ เราขายของมากี่ปีแล้วครับ อย่างเรารู้สึกยัง.